สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่อง เชษสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้องแล้วก็เพจ เฟซบุ๊ก สบายใจฟาร์มกับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบ้านโคกเจริญ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับพี่น้องฝนตก ผมถ่าฝนซาจังหน่อยครับเดี๋ยวจะพาพี่พี่น้องไปเลาะเบิง สถานการณ์วัวควายครับ ยามไหนสิเซาเนาะเฮ้อพี่นางพี่น้องทั้งคุณ อ๋อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง สบายใจฟาร์มอยู่ครับผม มากับฝ่ากับฝนครับมื้อนี้อยู่สนามโคกเจริญ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผมเปิดสองมือครับทุกวันอังคารและกับวันเสาร์ครับพี่น้อง อ๋อห้อยกำลังมาบ่ ก็ตื่นสวยซะเนาะห้อยนี่เนาะ <laughs> ทุกวันเสาร์กับวันอังคารครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม มากับฝ่ากับฝนครับช่วงนี้ บ่ได้มื่นหูมื่นตาเลยพี่น้องเอ้ยเอาได้ยังไหมครับห้อย
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แม่บ้านเนี่ยสามที่ สามเมกันหนึ่งลูก
สาม ไอ้ผู้น้อย
ดูหน่อยครับ
ผู้น้อยตัวนี้สูงก็สิประมาณร้อยสิบห้าครับพี่น้อง เกือบร้อยยี่อยู่พี่น้อง ร้อยสิบห้า บวก เท่าไรครับผู้น้อยเอา
เปิดไปหมื่นห้าร้อยครับ
เอ่อ หมื่นนิดๆวันเถอะ
ครับผม
เบิ้ลหมื่นห้าพันเนาะ
ว่าเป็นหมื่นห้าพันหมื่น
หมื่นห้าร้อยครับพี่น้อง
ร้อยครับผม
เปิดไว้พอได้ ต่อพอได้คุยกันจักหน่อย
ต่อกันสักหน่อย
<laughs> โอ้ พี่น้องผู้น้อย กล้ามเนื้อสีใช้ได้เด้อพี่น้อง ไข่ดำบ่นอตัวนี้เนาะไข่ดำอยู่เด้อพี่น้องนี่เอา เอาไปเลี้ยงไว้ถ้าสังเกตสัตว์ก็ได้ครับพี่น้องตัวนี้ อ่า สีแดงดีอยู่พี่น้อง โครงสร้างขาวก็พอใช้ได้อยู่ ราคาพอฟังครับ หลักหมื่นก็ก็
อันนี้
ต่อได้อยู่เนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
ครับนี่อ่ะแล้วก็
ราคานี้ครับ
แม่แยกลูกเนาะ
ครับ ซุ้มนี่สามสามแม่
แม่ขาวครับพี่น้องแม่แยกลูก คุยกันท้องว่างป่ะครับของเขา
โตโตตัวนี้ตัวนี้ไหนเป็นทองว่างแต่ว่าสองตัวน่ะอาจจะอาจจะทองครับ
อืมตัวนี้ท้องว่างแม่หัวโล้นครับตัวนี้
ผมเป็นงบ หัวโล้นครับ
ลูกต่อไปน่าจะลูกที่บ่สองกับสามแหละพี่น้อง เครื่องดำเด้อพี่น้องตัวนี้สูงก็สิประมาณร้อยสามแปดครับ เปิดเท่าไหรครับแม่อยากลูกเขา
สามตัวนี้เปิดไว้แม่ละสองหมื่นครับผม
ซ้ำกัน
ซ้ำกัน
โอ้พี่น้องก็มาต่อเอาเนาะครับเนาะ
ครับผมเอาเอา
นี่ตัวนี้ออกทรงงัวงามเด้อพี่น้องผิดแต่สีเพิ่นซื่อๆเด้อพี่น้องนี่ถ้าสีแดงบ่ได้เด้อ
ครับสีแดงก็ได้ครับ
มองกัน สองหมื่นนี่พี่น้อง อ่าโครงสร้างใช้ได้อยู่ อ่าแล้วก็แม่แยกลูกตัวนี้
ครับ
ว่าว่ามันบ่ติ
ครับนาที่ท้องแหละครับเพราะว่าลูกก็ใหญ่เติบแหละ
อืม
เขาเป็นง้อฝูง
ครับ
เขามีพอทับในในฝูงเขา
กลับไปรุ่นเรานะครับเนาะเพราะว่าเฮากับบ่ทันตรวจตัวนี้น่าจะลูกที่สามครับในท้อง
ครับไปรุ่นเอา ครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับอาจจะร้อยสามสิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง
ครับ
สาวหนึ่งเนาะ
ครับผมสาวหนึ่งคือกันครับ
เปิด เขาประกันตำนี้ให้บ่ห้อย
การประกันตอนนี้ แต่ว่าบ่บ่บ่ประกันแต่ท้องเลย
พวก ครับพวกแข้งพวกขาเนาะพวกเขาประกันให้
ครับ ครับ
อ่ะเครื่องดำครับตัวนี้ก็ได้ ความสูงไล่เลี่ยกันครับพี่น้องประมาณร้อยสามสิบบวก กับประมาณลูกที่สามคือกัน เปิดอยู่สาวหนึ่งซ้ำกัน
ซ้ำกัน
อ่าเดี๋ยวมาต่อเอานะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะฝากเบอร์โทรไปในห้อย
ครับผมศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
หนึ่งเก้าสี่หก
หนึ่งเก้าสี่หก
ครับผมพ่อโชคครับ
อ่า หอยโชคทั้งไหนฮะ
อายุขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ยมาถือมือฟ้ามือฝนเนาะพี่น้องเขาก็เลยเข้าสนามหน่อยจักหน่อยมื้อนี้
ครับผม
ครับเอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับผมครับ
ครับผมอ่ะฝากพี่ฝากน้องครับ ผู้น้อยตัวนั้น เป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องเอาฝากไว้เด้อพี่น้องผู้ใดให้ผมหาผู้น้อยอยู่ ว่าถือ ฝน มันก็จะเป็น มุมๆจักหน่อยครับพี่น้องสีเอ่อจะบองามคือควายถือฝนเด้อพี่น้อง แสงสีก็จะบอ เข้าหูเข้าตามันได้อุตส่าห์เบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง <coughs>
อารมณ์
แม่แดงนี่ของแม่อองบ่
จ้า จ้า
ไอ้ทับสมไปครับตัวนี้
ย่างจะย่างแม่สาวหน่อยจ้ะ
แม่สาวแม่นางหน่อยครับ สีแดงดีครับพี่น้อง สูงก็สีประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดครับตัวนี้
โหจะจับไปเลย
ครับ พี่ดีครับตัวนี้พี่น้อง ว่าบ่จอยเจ้านี่ บือมีบือมีเรื่องชัดเจนเครื่องดำย่างดีครับบ่มีขาทุกขาถอน เครื่องดำ ขอบหูดำเปิดเท่าไรไม่อองแม่นางเขา
เปิดเช้าสามห้าร้อยจ้ะ
สาวสามห้าร้อย
จ้า
กะต่อได้นะครับเนาะ
จ้าต่อรองเลยจ้ะนิดน้อยจ้ะนิดน้อย
ครับ นิดหน่อยอยู่เนาะเอาพอได้คุยกันล่ะพี่น้องเพราะว่าเปิดมานี่ เปิดมานี่ก็ ผมว่ามันต่ำแหละพี่น้องแต่ว่าก็ยังคุยอีกได้ได้อีกอยู่ มีเอ่อจักตัวไม่อองของเขา
เอากล้วยมาจ้ะแม่ลูกทั้ง
โอ้
เอางัวมาตัวเดียวจ้ะ
อะ เปิดสาวสามเนาะ
จ้าเท่าสามห้าร้อย
สาวสามห้าร้อยอ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่
ห้าหนึ่งหกสี่แม่อองเนาะครับเนาะ
จ้าทั้งสว่างแหละจ้ะ
สว่างแดนดินเอาขอบคุณหลายๆ
ติดต่อวลิตจ้า
ครับผม ได้ทั้งงัวทั้งควายมา เอาเบิ่ง โคมลูก โคมลูกตัวผู้ครับ ตัวนี้น่าจะลูกที่สามมั้งครับนี่
ลูกสามลูกสาม
ลูกสามเนาะ ได้ประมาณ ห้าหกเดือนครับตัวนี้ผู้น้อยนี่ สูงก็สิประมาณ ร้อยยี่ครับ แม่เป็นยังไงครับพ่อแพง
แม่ท้องว่างอยู่
ว่างๆเนาะ สูงร้อยสามสิบบวกครับแม่เพิ่น อ่ะเบิ่งเครื่องกันนะเครื่องดำอยู่บ่พี่น้องหาผู้ ถามหา มักบดบดเพราะว่า
ตกสอนทุนได้ ประกันตำนี้ให้
อืมเครื่องดำประกันแข้งขาเนาะครับเนาะสี่โค้ง เปิดเท่าไหรครับคมลูกตะปูเฮา
เปิดเจ้าหกหาร้อย
สาวหกห้าร้อย เออตัวได้ปะ
พอซื้อเนาะต่อได้ต่อได้จังหน่อย
ครับ พอซื้อแล้วครับได้ สองหัวใจพุ่นนะ ได้โคมหนึ่งสาวหก ยังต่อได้อีกอยู่พี่น้อง อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งโอ้ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
อ่าพ่อแผงสว่างเดินดินเนาะ
พอแผงหนองหลวงแต่ว่างเด่นตัวเลข
เอาหมานแล้วตัวหนึ่งเอา
มันเนี่ยตัวนี้
ครับผม
ใส่เบ็ดเงียแม่งซ่อนพอดีมัน
<laughs> ครับ อ่ะฝากพี่ฝากน้องครับผม
สวัสดีมือฝนลิ้นครับผม
สวัสดีครับ โอ้ยฟ้าฝนก็จะมันดีคักโพดโพ
เออ ว่ามีโอกาสได้ไปวัดไปว่าแล้วซุ่มในห้อยได้ซุ่มในห้อยมีกรรม
อ๋อ ครับทำหน้าที่ของไฟของมัน
ทำหน้าที่ของไฟของมันให้แม่บ้านไปแทน
ครับ ครับคือกันล่ะผมก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องสิบ่มีแนวเบิง
ตัวแรกแหกหมาเลยครับนี่
เอาห้อยออดครับจัดหยังมาครับ
เผือกขีดจมออกลอกอยู่นี่
แม่เผือกบ่
แม่เผือกครับ
ครับไอ สถานะเป็นยังไงครับตอนนี้
สถานะนี่ว่าสมแล้วผมบ่ทันได้ตรวจท้องเพิ่นว่าสมแล้วสามเดือนแล้ว
อืมสมยังไหมครับ
สมพอคุ้มฝูงเพิ่นครับ
สมโตเนาะ
ครับผม
ลูกที่ไหนครับตัวนี้ ในท้อง
คือสิเป็นลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง
มาแล้วบ่เดียวนี่ ช่วยเก่าปี
อ๋อ ผู้ใดมักสายเผือกครับพี่น้อง สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบอยู่เนาะ
ประมาณร้อยสามสิบ
ครับ
บ่หลายดอกสามสองสามสามประมาณ
ครับเพิ่นอยู่ในเอ่อ
เพิ่นอยู่ในทางต่ำ
บวกจักหน่อยครับพี่น้องก็เลยเบิ่งความสูงยากจักหน่อย ท้องประมาณสามเดือนเนาะบ่ทันตรวจ
ประมาณครับโทรมาถามได้อันอันนี้คันอยากเช็คอยากให้เช็คให้ตรวจกันนี้ได้ว่าราคามันบ่สูงก็เลยบ่ทันได้ตรวจเครื่องกล้วยของก็ซื้อเข้ามาก็เลยบ่ทันได้ตรวจครับผม
เอ่ อ ครับเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าเนาะ
ครับผม
เอาสามเดือนเลยเด้อพี่น้องเพิ่นสมไว้สมสมเอ่อพ่อเผือกหรือพ่อดำ
เอ่อไผฮะ เอ่อมันเป็นพ่อดำครับ
พ่อดำเนาะ
ครับ แต่มันก็คือผมเคยเว้าผ่านรายการเฮาว่า
เอา
มันมัน
ก็มีสิทธิ์
สิว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งสองเพราะว่าแต่ละช่วงจังหวะของน้ำเชื้อพ่อพันธุ์มันก็ถ้าเกิดว่ามันอยู่ช่วงมันพัดฟันพัดเขียวมันก็
ครับ
ไอ้มันก็สิบ่แข็งแรงมันอาจสิออกแม่ก็ได้หรืออาจสิออกพ่อก็ได้
ครับ
มันมันเฮาฟันธงบ่ได้นะ
อ๋อ ไปรุ่นเราเนาะครับเนาะ
ครับผม แล้วก็มี โคมราคาเกษตรกรนี่
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
ครับนี่ได้ยักเดือนเนาะห้อยออดตัวนี้ ลูกน้อย
ประมาณหกเดือนครับ
หกเดือนเนาะ
ห้าเดือนหกเดือนแม่เพิ่นทับได้ประมาณเดือนหนึ่ง
โอ้แม่กระทับแล้ว
ครับ อันนี้เอามาสมพอพันธุ์อยู่ในกรอบผมนี่ตัวนี้
โอ้เขาอ่อนมา
แม่นแม่นครับ ผมซื้อกล้วยจอยมาท่อมครับเอาตรงๆโลด
ทับอยู่คอกเขา ครับ ครับ
ผมซื้อกล้วยจอยมาท่อมตะกี้มีแตะดูกข่างไล่กันไล่ไล่อยู่
โอ
พอ้ดีผมเซาเซาหน้าเข้าเจ้าได้ผมก็เลยซื้อกล้วยจอยมาลงสามสี่โคมกัน
ครับ
มันเหลื่อมแน่ก็เลยออกมา
ครับ
ผมซื้อทั้งว่าอ้วนนะ เลยอันนี้
ไอเขาเขาเอิ้น
เพิ่นเพิ่นเอิ้นกาบินครับอยู่บ้านผมเอิ้นกาบินลางคนก็เอิ้นปักครับ
เขากาบินเนาะ ครับ ครับเขาปักธรณี
ครับลางคนก็เอิ้นปักตอนนี้
ครับครับ
แล้วแต่สิห้องอันนี้แต่ว่าหัน
ครับ
มันคำมันคุ้นครับ
ครับในในท้องสิลูกที่ใดครับตัวนี้
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ
ครับ อันนี้ลูกแรกเพิ่น
ครับ สมไปเดือนหนึ่งเนาะ
สมเดือนหนึ่งครับคือสิผ่านนี่ดอกเพิ่นเหลื่อมเหลื่อมขึ้นไหม
ครับมัน ครับมันแต่ว่ากระตรวจบ่ทันได้
แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจครับ อันนี้เว้าราคาเกษตรกรรวด
ครับ
สามสิบเอ็ด เมียลูกลูกตัวเมียกล้วยลูกแรก
ลูกตัวแม่นี่นะ
ครับผม
ได้รุ่นอีกตัวหนึ่งในท้องอีก
ครับ
เอ่อ
ความสูงมันก็สิอยู่ในเกณฑ์ร้อยสามสิบนี่ละ
ครับร้อยสามสิบบวกลบครับตัวนี้คิดว่าน่าจะใกล้เคียง
ครับผม ลูกกับลูกแม่ผม
อ่าลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง
เฮ็ดอุ่นลุนเลยเด้ผม
สามสิบ
สามสิบเอ็ด
สามสิบหนึ่ง
ครับ
ต่อได้ปะผมนี่
ต่อรองได้สู้โตครับ
<laughs> ต่อได้อีก
ครับ
อ๋อ
ว่านี่ มา ลูกด้วยละ
เผือกบ่ทั้งแม่เพิ่นตัวนี้
เผือกครับเผือก
<coughs>
เออ มาถ่าลูกค้าโดนหลายจนอันนอนตมเลยว่ากล้วยก็ได้
ครับ โอ้เข่าทางเพิ่นปัญญังละช่วงนี้พี่น้องเอ้ยอ่างัวควายกับตุ่มกับฝนนี่กับน้ำ
ครับเป็นเป็นคอกเดียวกันเหรอครับตัวนั้น
โอ้ลูกเอ่อตัวแม่คือกันตัวนี้
ตัวแม่คือกันครับ
สูงก็สี่เกือบร้อยสามสิบอยู่พี่น้อง
ครับ
เลิกครับ
นาเลย
อ้างดีตัวนี้
ตัวนี้หันตัวท้องเรียบร้อยแล้ว
โอ้มานแล้วตรวจท้องแล้ว
ม่านแล้วครับ ม่านแล้วครับ
สมยังมาครับ
สมดำครับ
สมพอโตเนาะ
ครับนี่แหละตั้งเทือมันก็จักสิออกพอหรือออกแม่มันก็
เออ นี่แหละพี่น้องให้เบิ้งแม่เผือกแต่ว่าลูกดำครับตัวนี้
ครับสมได้สี่เดือนแล้ว มันก็สิอันนั้นจังหน่อย เป็นมีมีกะจังหน่อยแต่ว่าเพิ่นเกือกขี้ตม
ครับ สมสี่เดือน
ครับ
ตรวจแล้ว
ตัวท้องแล้วครับตัวนี้
ครับประกันท้องเนาะ
ประกันท้องครับ
ครับลูกที่ใดห้อยอ่อนในท้อง
น่าจะเป็นลูกที่สามครับ
ลูกที่สามเนาะเอา อ้างดีครับแม่นี่ ก็รุ่นเผือกหรือรุ่นดำ รุ่นตัวผู้ตัวแม่พร้อมครับพี่น้อง
ครับ อยากได้สี่สิบตัวนี้อยากได้สี่หมื่น
สี่สิบเนาะ
ครับผม
อ่ะ เพราะว่าราคาประกันท้องพร้อมแล้วก็แม่ก็ใหญ่ครับตัวนี้ สี่สิบครับ เพียงเพียง
เท่าไหร่เด้อ
อ๋ออีก
โคมนี่บัดโคมที่เป็นตะเบิงนี่จังหน่อย
ผมใหญ่ครับสาย
สายพัฒนามาแล้วครับ
พัฒนาขึ้นมาจากหน่อยแล้วตัวนี้
ครับ
ลูกตัวแม่คือกัน
ลูกตัวแม่คือกันครับเป็นลูกย้กมงคล
โอ เกี่ยงคุณลุนครับ
มีเอกสาร
ลูกเจ้าหยกมงคล
ครับมีเอกสารใบหลอดครบ
ใบหลอดครบ ครับ
อายุหกเดือน
หกเดือนครับพี่น้องตัวนี้ งามงามครับนางหน่อยตัวนี้ถ่ายบักใหญ่เด้อพี่น้อง แม่พันธุ์แม่บอกครับ ตอนนี้สิสูงอยู่ประมาณร้อยสิบครับอ่านางน้อยตัวนี้หกเดือน
เนี่ยเพิ่นร้อยสามหา
แม่สูงร้อยสามสิบห้า
ครับ
เรื่องอ่างบ่ต้องห่วงครับตัวนี้
แม่กระทับสมแล้วเรียบร้อยครับ
ยาวเลิก สมแล้ว
ครับ
เอ่อสมยังครับตัวนี้
เพิ่นบ้านนี้เพิ่นเพิ่นทับโตครับเพิ่นมีพอคุ้มฝูงเพิ่นเอาไปทับโตตัวนี้
ครับตัวได้
ได้ท้องครับ
โดนไปไหน
ได้สามเดือนกว่าตรวจตรวจท้องเลยเด้
อืมตรวจท้องแล้วสามเดือนประกันท้องวันเถอะ
ตรวจท้องแล้วครับ ประกันท้องตัวนี้ก็ได้
ครับ สมสมตัวเนาะ
สมโตเที่ยวนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นลูกสาวยกมงคลนี่ได้หกเดือนเลย
สามเดือน ครับ ตัวทั้งนอกก็สมหลอดอ่ะตัวต่อมานี่สมโต
เบิ่งหลวดลำคิงลำโตขึ้น
ครับ สามเดือนตรวจแล้ว
เปิดเปิดแล้ว
ครับประกันท้องครับตัวนี้พี่น้องเอาเบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่นกันนะพี่น้อง
กันท้อง
สายพัฒนาขึ้นมา นี่เบิ้งท้ายเบิ้งหางรถพี่น้องสูงร้อยสามสิบห้าสูง
ครับ
ถือว่าสูงเติบแล้วพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับ
ลูกตัวที่สองในท้องเปิดไว้หกสิบครับ
โอ้ลูก ลูกที่สองเนาะ
ครับนี่กล้วยเขียวสี่ครับ
อ่า ครับก็ถือว่ายังสดเติบอยู่พี่น้องลูกที่สอง
เปิดไว้หกหมื่น
หก
เปิดไว้หกสิบครับ
สิบได้ลูกยกมงคล
ได้ลูกโยมมงคลเป็นสายพัฒนาแล้วครับเรียบเรียบดีครับเป็นตะเลี่ยงกล้วยโคมนี่
อ่าแล้วก็ อ่ะเบิ้งเบิ้งไอ้เบิ้งคักๆกันนะพี่น้อง
เรียบเรียบดี
งัวงามเอ่อควายงามครับ
ครับหน้าเขาหน้ายังเปิดดีอยู่ แล้วอันนั้นอยู่ดอก
เรียบนะเอิก
ราคาโบนักจนเกินไปสำหรับผู้มักสายพัฒนา
เอาเปิดครับ ครับหกสิบแล้วครับเนาะ
หกสิบครับต่อรองได้ครับผม
ได้ ได้สามเลยเนี่ย
ได้สามแน่ๆครับผม
ชุดนี้ ครับก็ต่อรองได้อีกอยู่
ครับผม
อ่ะเบิร์ดไปครับ
เบิร์ดครับ
อ่าเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
หอยออดคำตะกร้าเนาะคัรับผมครับผม
คร บเจอกันมือฝนลิ่นๆครับผม
ครับผมอ่ะผู้ใดอยากได้ก็มาคุยกับหอยออดบ้างครับ
ครับมันหลายตัวโทรมาสอบถามเลยครับผม
อ่าสอบถามเพิ่มเติมอยากตรวจท้องก็มาคุยเนาะอ่าแม่แม่
ครับผม แม่ที่บ่ได้ตรวจเนี่ยครับแม่นั่นบ่ได้ตรวจ
แม่เผือกเนาะ อ่าฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม อ่ะได้ยินห้อยเพิ่นว่าโคมเกษตรกรอีกชุดหนึ่งครับ
ครับ ครับแม่ลูกครับ
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ห้อยนี่
ลูกปูครับ
ลูกตัวผู้
ลูกดีนะครับลูกดี
รูปรูปสมหยังมาแล้วครับนี่
สมไทยไงมากครับนี่
สมโตบ่
ครับ
แต่ว่างามเนาะครับเนาะผิวพรรณเกลี้ยงเก่าครับ
ครับหนามันโหนกดี
หน้ารอๆครับพี่น้อง
อ่าหนาโหนก
ได้ยักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณห้าเดือนกว่าแล้วครับ
ห้าเดือนกว่า แม่เป็นยังไงครับตอนตอนนี้สมไป
แม่สมแล้วครับ
อ่าได้โดนมาได้ครับ
ผมประมาณได้เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าสมยังมาครับในตัวต่อไป
สมตัวคือเก่าครับ
สมโตเนาะ
สมตัวตัวเก่านี่แหละครับ
โอ้พอเดียวกัน
ครับ
ลูกที่ใดครับในท้องตัวนี้
ประมาณห้านี่แหละครับ
ประมาณลูกที่หาเนาะครับเนาะ สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบ
ยี่สิบบวกครับอ่า
ห้าบวกครับร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้แหละ เปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
เก้าสี่ครับ
เสาสี่
ครับ
เออสมสมไว้ได้โดนมาได้ก่อนเหรอ
อะไรครับ
สมไว้ในท้องสมโดนมาได้
เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าเนาะ
ครับ
อ๋อก็ได้รุ่นครับพี่น้อง เสาสี่
เก้าสี่ครับราคาเกษตรกร
เอา มองมองเอาเลยบ่หรือหรือตัวได้อยู่
อ่าต่อรองได้อีกครับอ่านิดหน่อยครับอ่าก็ถือกันส่งฮอด้บ้านครับ
อ๋อยังคุยกันได้อีกอยู่ โอ ครับ อ่ะฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
เจ็ดศูนย์ห้าห้า
เจ็ดศูนย์ห้าห้าห้อย
เมาวลิตครับ
ห้อยเหมาวาลิตเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผม ฝากโคมลูกตัวผู้ครับผม วางได้ ห้อยพง
ครับเหมาสุยาง
ห้อยเหมา
เออห้อยเหมาเหมา
เหมาคูยาง
งัวควายเหมา สื่อคือเก่า
<laughs> แม่ห้างนางไม้กับเหมา อันนี้ห้อยพงนี่แม่ห้างนางไม้กับเหมานะ
โอ้ได้การได้การได้การได้คือ
ขึ้นว่าพื้นสิคือเจ้าของ เอาหอยพงรูปรอครับ เอ่อทักทายกัน
ไปเว้าไปเว้าไปเว้าม่วนเว้าหยังไปหั่นล่ะเออ
ครับ เอ่อคุณเคยกันทักทายกัน
บ่ได้ มื้อนี้เขาได้ตั๋วผู้ใดเจ้าคนอยู่เด้มื้อนี้
พี่น้องพวกเขามาให้ตัวเลยมื้อนี้
โอ้ยเขาว่าให้ตั๋วก็เลยซื่อๆอยู่เดี๋ยวนี้
ครับผมอ่ะ
เออไปไป
ครับผม เอาห้อยห้อยยงจัดหยังมาครับ
นี่เรา
แม่นางบ่
สี่หมื่นสาม
ฮะ
สี่หมื่นสาม
สี่สิบสาม
แมน
ควายงาม
งัวอีกสามตัว
ควายงามสูงเท่าไหร่ครับแม่นางเขา
ร้อยสามสิบไปอยู่หรอก
น่าจะร้อยสามสิบห้าบวกลบอ่ะตีกลมๆครับพี่น้อง
แมน
ครับ
โอ้โลกัน
ลูกเสียเบิ้ม เสียเบิ้มพันล้าน อายุได้หลายมันได้ล่ะ ตัวนี้ ปีกว่า ท่านทับท่านสมไปครับ อ่าแม่นางครับ เบิ้งไทยเพิ่นกันนะพี่น้อง แข้งขาหางท้ายครับ เปิดอยู่
สี่สิบสามครับ
ตอนนี้เอกสารประจำตัวเพิ่นยังบ่
ยังอยู่
โอ้เอกสารใบหลอดยังครบเนาะอ่าประจำตัวเพิ่นลูกเสียเบิ่มครับผู้ใดอยากไปอ่าได้เข้าไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอก
มึงเล็บมัน
ครับ
แม่นแม่นนะครับว่ายังมึงเล็บมึงอันนี้แม่นเบิด
เปิดอยู่สี่สิบสาม คุยได้ต่อได้เนาะ
แม่น
ต่อได้ก็บ่ได้หลายดอก
ฮะ อ่าคุยกันได้จักหน่อยเนาะอ่าควายงามครับพี่น้อง
ได้จักหน่อยว่าซั่น
มึงเล็บมันรอด
ฝากเบอร์โทรแน่หอยง
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่เนาะ
แม่น
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆห้อยครับผม
ครับครับ
ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม มาผมมาพ้อกันได้เด้อพี่น้องทุกวันอังคารแล้วก็วัน เสาร์ครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็ฟ้าฝนตกลงมาก็
สี่พัน
งัวควายก็เลย เข้าสนามหน่อยจักหน่อย
ฝนตกฝนตกมื้อนี่
ครับ คิดว่าเสาร์หน้าฟ้าฝน เทวดาเป็นใจให้สนามก็คือสีคึกคักกว่านี้ครับผม เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็
นั่น
ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ